จากสภาพสังคมในปัจจุบัน พบว่านักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนต้นบางส่วน ยังขาดการตระหนักรู้ในการประพฤติตนตามหลักคุณธรรม จริยธรรม และยังไม่เห็นคุณค่าของการทำความดีในชีวิตประจำวันอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนบ้านยานิง จึงเล็งเห็นความสำคัญของการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และจิตอาสาแก่ผู้เรียน โดยใช้บันทึกความดีเป็นกระบวนการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการสะท้อนตนเอง และสร้างนิสัยในการทำความดีอย่างสม่ำเสมอ
1. ปัญหา นักเรียนบางส่วนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ไม่เห็นคุณค่า ในการทำความดีในชีวิตประจำวัน ขาดแรงจูงใจในการสร้าง พฤติกรรมที่ดี และไม่ค่อยมีการจดจำหรือบันทึกสิ่งดีๆที่ได้ทำ ส่งผลให้การปลูกฝังคุณธรรมยังไม่ต่อเนื่อง
2. สาเหตุภายใน ขาดการฝึกวินัยในตนเอง ไม่เคยได้รับการกระตุ้นให้เห็นความสำคัญของการทำความดีอย่างต่อเนื่อง ภายนอกสภาพสังคมที่มุ่งเน้นผลประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าผลประโยชน์ส่วนรวม ขาดกิจกรรมเครื่องมือที่ช่วยสร้างแรงจูงใจในการทำความดี
ข้อ 3 เป้าหมาย นักเรียนทุกคนเห็นคุณค่าของการทำความดี และบันทึกสิ่งดี ๆ ที่ตนเองได้ปฏิบัติธรรม ส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนมีความซื่อสัตย์ สุจริต มีวินัย และมีความรับผิดชอบ โรงเรียนเป็นชุมชนแห่งคุณธรรม นำไปสู่อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
4. ทางแก้ไข จัดทำสมุดบันทึกความดี ให้นักเรียนแต่ละคนใช้บันทึกความดีที่ตนเองทำในแต่ละวัน
ห้าหลักธรรม อิทธิบาทสี่ ใช้เป็นแรงผลักดันในการทำความดี ศีลห้ายึดเป็นหลักการประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวัน
สังคหวัตถุสี่ เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีต่อผู้อื่น หลักความซื่อสัตย์สุจริต และความรับผิดชอบ ตามโครงการโรงเรียนสุจริต